สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำของคาวกันบ้างนะ เป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ เริ่มจากล้างผักแล้วก็หั่นผักไว้นะ มีขึ้นฉ่ายต้นหอมแล้วก็หอมใหญ่พริกสดแล้วก็กระเทียมนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำปรุงกันค่ะ พริกเผานะคะ แล้วก็ผงกะหรี่เทใส่ลงไปในถ้วยเลยนะ ใส่รวมกันนะคะ แล้วก็นมข้นจืดไข่ไก่นะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะ คนจนพริกเผาละลาย แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ รสดีค่ะ แล้วก็น้ำตาลประมาณสองช้อนนะ น้ำตาลทรายนะ แล้วก็ใส่ผงชูรสจ้า ใส่ลงไปเพิ่มความนัวนะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วจ้า ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วเราจะมาตั้งกระทะกันจ้า ใส่น้ำมันลงไป เปิดไฟให้แรงเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวพอหอมนะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ เจียวให้เขาหอมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปูลงไปเป็นอันดับแรกนะ ใส่ปูลงไปก่อนนะ เพราะว่าจะได้สุกก่อนนะคะ ปูจะสุกช้ากว่าอย่างอื่นนะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดจนกุ้งเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ผัดไปค่ะ จนเขาเริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำปรุงรสของเราลงไปนะ คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำรอให้เขาสุกนะ จนไข่สุกนะ ถ้าไข่สุกจะเป็นประมาณนี้นะ นี่คือไข่เริ่มสุกละ แล้วก็เราจะใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้า